ใช่ครับ
คนละยี่สิบบาทแล้วก็ค่ารถสามสิบบาท
จ่าย คนละยี่สิบ ค่ารถสามสิบบาทใช่ไหมครับ
ทางจะลำบากหน่อยนะคะ
ครับผม ทางจะลำบากหน่อยนะคะ ไม่หน่อยนะ
เนี่ยก็จะขึ้นมาออกมาเลยออกมาเลยออกมานี่เลย
บ่ายของวันธรรมดา ในช่วงปลายฤดูฝน กับการเดินทางของชายสามคนที่มุ่งหน้าหาน้ำตกสวยๆในโคราช ที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน น้ำตกห้วยขมิ้นเพิ่งถูกเผยโฉมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อำเภอวังน้ำเขียว และกลายเป็นเป้าหมายของการตามหาน้ำตกในคลิปนี้ จากการหาข้อมูลแบบผ่านตา เราปัก จี พี เอส มาเริ่มต้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้น เพียงเพราะชื่อเหมือนกัน และหาชาวบ้านเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
โทษนะครับไอ้ทางไปน้ำตกนี่ไปทางไหนครับ
เลยมาแล้วค่ะ จะไปทางเอ่อถนนใหญ่นะคะสามศูนย์สี่นะถ้าไป
เลย ไอ้น้ำตกห้วยขมิ้นอะนะครับ
ข้างในนี้ไม่มีจ้ะมีแต่ม่านฟ้าใช่ไหมม่านฟ้าใช่ไหม
มีแต่ม่านฟ้า
ไอ้ขมิ้นนี่มันคือเป็นอ่างเก็บน้ำ
อันนี้เป็น จ้ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยขมิ้นไม่ใช่เป็นน้ำตก
สองปีแล้วเห็นเขาโพสต์ลงเป็นน้ำตกห้วยขมิ้นครับ ทางนี้มีแต่ไปม่านฟ้าใช่ไหมครับ
พาเก็บตะวันถ้าออกไปนู่นถึงม่านฟ้าจ้ะ
ของผาเก็บตะวัน ครับผม ต้องไปสามศูนย์สี่
จ้ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
จากข้อมูลที่ได้มาเรายังไม่ทราบที่ตั้งของน้ำตกห้วยขมิ้น เลยเลือกที่จะไปน้ำตกม่านฟ้าที่เป็นที่รู้จักของวังน้ำเขียว
ทางแรลลี่หรือเปล่าเนี่ยสวนห้อมเนี่ย มันจะเป็นทางดินยาวไปขึ้นจุดสุดเนี่ยวันนั้นเอาบีโอไปต้องถอยกลับ
เส้นทางที่จะไปน้ำตกม่านฟ้าอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่ สิบสาม สามารถปัก จี พี เอส แล้วตามมาได้เลย และเป็นเส้นทางเดียวกันกับทางไปน้ำตกสวนห้อม และน้ำตกห้วยขมิ้นที่เราตามหาในช่วงแรกก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน แต่ภาพของน้ำตกม่านฟ้าที่น่าหลงไหลก็ดึงดูดเราเกินจะกลับไปที่เป้าหมายเดิม
ใช่ครับ
คนละยี่สิบบาทแล้วก็ค่ารถสามสิบบาท
จ่าย คนละยี่สิบ ค่ารถสามสิบบาทใช่ไหมครับ
กี่คนคะ
สามคนครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นเก้าสิบค่ะ ทางจะลำบากหน่อยนะคะ ตรงไปซ้ายมือแรกนะคะ
ทางจะลำบากหน่อยนะคะ ไม่หน่อยนะ
ออกมาเลยออกมาเลยออกมานี่เลย เนี่ยก็จะขึ้นมา
ทางจะลำบากหน่อยนะคะ
ทางที่ลำบากหน่อยสำหรับกระบะยกสูงและมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ส่วนที่เหลือคือลำบากมากๆ หลังจากถึงสุดทางที่รถจะสามารถเข้ามาได้เดินต่ออีกแค่หนึ่งร้อยเมตร
โอ้ มันตะลื่นแท้
ก็จะถึงน้ำตกม่านฟ้า และความสวยงามที่อาจจะสวยไม่แพ้น้ำตก คือทางเดินเข้าน้ำตกม่านฟ้า
ท่อตามธรรมชาติ
ทางเดินที่เป็นมิตรกับคนทั่วไป แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องระวัง คือยุงป่า ที่รอจะดูดเลือดเราอยู่ตลอดเวลา ทางเดินที่เหมือนกับอุโมงค์ราวกับสร้างด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ ทำให้การมาน้ำตกครั้งนี้สวยงามและคุ้มค่าขึ้นหลายเท่า เสียงน้ำตกที่ไหลมาตามลมบ่งบอกว่าใกล้ถึงแล้ว และแสงจากปลายอุโมงค์คือภาพของวิวน้ำตกที่กำลังรอผู้คนเข้าไปสัมผัส และเป็นรางวัลมอบให้กับคนที่แสวงหาความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งความสวยงามและเสียงของน้ำตกม่านฟ้า ทำให้เวลาไหลไปอย่างรวดเร็ว รู้สึกตัวอีกทีก็ถึงเวลาต้องเดินทางกลับ
กูลืมพูดจริง กูอยากออกจากนี่เป็นคนแล้ว หมายถึงออกจากไอ้ตรงทางที่มันเหี้ยนั่นแหละ
ระวังนะระวังนะทำลายไว้ให้แล้วนะว่าตรงไหน
โอ้โห
สัตว์ทำลายไปด้วย
โคตรใจดี
ทำลายร่างมันนะ ครับ
สวัสดีครับ สวยมากครับข้างใน
และทางเข้าน้ำตกม่านฟ้าก็ยังมีธารน้ำให้ได้ชมก่อนเข้าหรือก่อนกลับบ้าน น้ำตกม่านฟ้ากลายเป็นอีกหนึ่งน้ำตกที่ควรมาสักครั้งก่อนที่ฤดูฝนจะหมดลงไป
ขอบคุณเด้อที่บอกว่า ทางมันยากนิดหน่อย โคตรยาก <laughs> โอ้ย
ทางจะลำบากหน่อยนะคะ